มื้อเย็นไม่ต้องกินข้าวนะกินอย่างอื่น
โอ้ก็แปลกใจจริงๆเป็นเบาหวานควรจะถามเรื่องเบาหวานของตัวเองแต่ไปกังวล
เออไปถามเรื่องที่คนอื่นตายเนี่ยเนี่ยอ๋อ
นะคะอ่ะคุณภักดีค่ะจากกรุงเทพนะคะอายุ สี่สิบแปด ปีบอกว่ามีอาการเจ็บหน้าอกเกิดจากอะไรได้บ้างพี่ภักดีสวัสดีค่ะ
ครับเชิญนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
คุณภาคดี
อืม
อาการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
อาการบางบางทีมันอยู่อยู่ดีๆมันก็ก็แน่นตรงหน้าอกแล้วมันก็เจ็บ มันเจ็บมันเจ็บร้าวทั้งหน้าอกเลยครับ บางครั้งก็
อืม
เจ็บร้าว
นอนตื่นมา มันมันก็ปวดมันก็เจ็บครับมันมันเกิดจากอะไรอะไรครับ
เวลามันเจ็บนี่เหงื่อออกไหม
ไม่ไม่ออกครับ
อ่าโอเคแล้วแล้วแล้วอาการมันทุเลาด้วยอะไร ก็เป็นอยู่มานานนะ
ก็ค่อยๆขาดไปเองอะครับ
ฮะ
ก็ก็สักสักพักหนึ่งอะมันก็ก็นั่งนั่งนั่งนอนนอนสักพักหนึ่งมันก็ค่อยหายไปอย่างนี้ครับ
เวลามันเกิดขึ้นมานี่เกิดจากการ เคลื่อนไหวเร็วออกกำลังกายอะไรหรือเปล่าหรือว่าอยู่ดีๆมันก็เป็นขึ้นมาเอง
อ่าอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาครับ
แล้วมีความดันเบาหวานอะไรไหมโรคประจำตัว
อ่าตอนนี้ผม กินยาอ่าไขมันแล้วก็ยาละลายริ่มเลือดยาละลายไอยาขยายหลอดเลือดอะครับ
ทำไมต้องใช้ต้องยาละลายเลือดยาละลายริ่มเลือดเพราะอะไรคุณไป
อืม
ก็
ใส่สเตนต์มาเหรอ
ไป ไปตรวจ หมอบอกเส้นเลือดดำมันอักเสบครับแล้วเลือดมัน
อ๋อโอเค
อืมค่ะ
โอเค แล้วมียารักษาโรคกระเพาะไหม
มีครับมีครับ
แล้วกินหรือเปล่า
อ่ากินทุกวันครับ
กินวันละกี่มื้อ
อ่า วันละมันหมอให้ยามา เป็นสามอย่างครับ
เอายา
มันมี
โรคกระเพาะกี่มื้อ
มันมีสอง
อืม
สองมื้อครับ
เป็นแคปซูลเนี่ยอ่าสองมื้อนะ ถ้ามันมีอาการแน่นกินไปอีกเม็ดละไม่ต้องไปรอมื้อละ อาการอย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็นอาการจาก เลือดหัวใจขาดเลือดเนี่ยมันจะปวดแน่นเหงื่อออกแล้วก็ปวดร้าวไปที่แขนนะคุณไม่มีเหงื่อออกมั้ง
อ่าไม่มีครับไปตรวจหัวใจแล้วหมอหัวใจบอกไม่เป็น
อ่าแล้วไม่ปวดร้าวไปที่แขนขาเนี่ย แขนปวดร้าวไปที่แขนเป็นไหมแขนซ้าย
ไม่ปวดครับ
อ่า
อืม
เอางี้ ฐานนิฐานโดยไม่ได้ตรวจร่างกายนะว่าคุณเนี่ยกระเพาะมันอักเสบจากกินยาละลายริ่มเลือด กับยาแอสไพรินมีแอสไพรินไหม
มีครับมีครับ
อ่านั่นแหละใช่แล้ว แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาผมกินพวกนี้ผมก็เป็นแล้วผมรีบกินยา โรคกระเพาะเข้าไปมันดีเลย
อืม
นะแล้วก็ควรจะกินอาหารตรงเวลาแล้วกินกล้วยน้ำว้าด้วยนะหำๆนะ ก่อนอาหารเช้าก่อนเย็นแหละช่วงนี้นะมันจะได้สมานแผลในโรคกระเพาะเราด้วยนะ
นะคะ
แล้วแล้วถ้าถ้ามันแน่นเหงื่อออกเนี่ย คุณต้องรีบไปโรงพยาบาลนะอาจจะเลือดขาดถ้าเลือดขาดเลือดหัวใจขาดเลือดนะ
อืม
จะถึงกับชีวิตได้แล้วของคุณมันคลายเองไม่ใช่แน่นอนมันเป็นอาการของ กรดไหลย้อนโรคกระเพาะจากไอยาที่คุณกินนะแอสไพรินกับยาละลายริ่มเลือดเนี่ยนะ
อ่า
มีผลด้วยเนาะคุณหมอเนาะ
มันต้องกินยา
โอเคนะ
นะคะ
กระเพาะตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าถ้าคุณหมอเขาจ่ายคู่กันก็ต้องทานอืม
ตลอด ถ้ามีอาการก็งดไม่ได้
ค่ะ
ยกเว้นว่าเมื่อไหร่หมอเลิกให้คุณกินแอสไพรินกินเฉพาะละลายริ่มเลือดอาการโรคกระเพาะจะเบาลงเยอะ
อืม อันนี้
อ๋อ
สองสองกรณี
ไปต่อรองกับหมอที่เมื่อไหร่ฉันจะเลิกกินยาแอสไพรินอ่ะ
<laughs> นะคะ พี่พักดีนะ
ครับครับครับ
นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ